มาดูวิธีการกินหอยบิดที่ถูกต้อง
แกะ
แกะหอยบิด
เมื่อกี้ดูคลิปแล้วใช้เหรียญบาท
ไม่ได้เรื่อง
ไม่ได้เรื่องเลย เจ็บนิ้วครับ เหรียญงอหมดแล้ว นี่ มีไขควงแบนอันเดียวพอ จับ บิด
บิด บ้า สุดยอด กว่าจะได้กินแต่ละตัวนี่
เดี๋ยวจะหาว่าหลอก อันนี้ตัวใหญ่นะฮะ ลองดู จะออกความนู้นนะ
เดี๋ยวนั่ง
แตกไปแล้ว
อันนี้แตกไปแล้วครับ เอาไม่เอาตัวใหญ่
สาธิตตวง
โป๊ะ
จะหาว่า
เสียงดัง
จะหาว่าเรา อันนี้แตกไปแล้วนะฮะ ที่ไม่ได้แกะ อันนี้ตวง
บอกต่อ ถ้าที่กินหอยบิด แกะไม่ได้ ดูวิธีแกะครับ สุดยอด
แกะไปมา
สวัสดี
อ่ะ พอ